สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับวันนี้ก็นำข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ เกษตรกรที่มีความสนใจอยากจะปลูกกัญชานะครับ โดยรัฐบาลนะครับได้ทำการปลดล็อกกัญชานะครับสามารถ ให้เกษตรกรนะครับปลูกได้บ้านละ6ต้นนะครับ ซึ่งสามารถปลูกได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับแต่ว่า มีหลักเกณฑ์คร่าวๆดังนี้นะครับ ก็คือข้อแรกคือเกษตรกรต้องรวบรวมนะครับรวมตัวกันอย่างน้อยก็คือ7ครัวเรือนขึ้นไปนะครับเพื่อประกอบ ทำเป็น วิสาหกิจชุมชนขึ้นนะครับโดยมีการนำไปทำการจดแจ้งขึ้นทะเบียนนะครับกับเกษตรอำเภอนะครับและหลังจากนั้นก็จะนำไปสู่กระบวนการขอใบอนุญาตนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่อยู่ใกล้บ้านของพวกเรานั่นเองนะครับ โดยการปลูกกัญชานะครับสามารถ ทำได้โดยปลูกเพื่อการแพทย์และการศึกษาวิจัยได้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเกษตรกรที่มีความสนใจและมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเมื่อได้รับอนุญาตสามารถปลูก กัญชานะครับโดยขายช่อดอก กัญชานะครับแก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายได้ที่จะเข้ามานะครับเพราะว่ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนเปลือกส่วนลำต้นส่วนใบส่วนเส้นใย นะครับหรือว่ากิ่งก้านราก เกษตรกรสามารถนำไปประกอบอาหารไปพัฒนาเป็นเครื่องดื่มนะครับและก็สามารถนำมาขายได้ในร้านอาหารของเราได้นะครับโดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่สิ่งที่ห้ามนำไปขายนะครับ ก็คือจะเป็นช่อดอกและเมล็ดของกัญชานะครับซึ่งสามารถขายเพื่อใช้ในทางการแพทย์ได้เท่านั้นนะครับส่วนไปขายอย่างอื่นถือว่ายังผิดกฎหมายอยู่นะครับ แล้วก็ สำหรับณตอนนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการเปิดสถาบันกัญชาทางการแพทย์ขึ้นมานะครับเพื่อจะ มอบนโยบายเกี่ยวกับกัญชาเสรีทางการแพทย์นะครับ เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการประสานและก็ส่งเสริมให้ความรู้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับประชาชนหรือว่าเกษตรกรที่มีความสนใจในการปลูกกัญชานะครับ เพื่อการใช้ประโยชน์จากกัญชาหรือว่ากัญชงทางการแพทย์นะครับ โดย ในส่วนของการปลดล็อกนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้มีการปลดล็อกเป็นบางส่วนนะครับ ของกัญชงออกจาก รายการควบคุมยาเสพติดประเภท 5 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว สำหรับผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มาจากกัญชาที่เกิดจาก การรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับ สามารถนำผลิตเป็นพวก น้ำมันกัญชานะครับ หรือว่า เป็นยาที่มีส่วนผสมของกัญชาแผนไทยนะครับ เพื่อใช้รักษาโรค โดย คุณสมบัติของกัญชาสามารถรักษาโรคได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคลมชักนะครับ โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งนะครับ โรคกล้ามเนื้อหดเกร็ง โรคมะเร็งนะครับ โรคนอนไม่หลับ หรือว่าโรคประเภทเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับ และก็ในส่วนถัดมานะครับ ก็อาจจะมีการปลดล็อกในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ ที่ทำจากกัญชาหรือว่ากัญชงนะครับ และก็สามารถนำมาทำเป็นสมุนไพรนะครับ ที่ใช้ภายนอกได้อย่างเช่นทำลูกประคบนะครับทำยาดมทำยาหม่องนะครับ โดยสำหรับการปลดล็อกผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ อย่างเช่น การนำน้ำมันหรือว่าเมล็ดกัญชงนะครับ ไปประกอบเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ หรือว่านำใบกิ่งก้าน สามารถนำไปใช้ในกลุ่มที่เป็นขนมเบเกอรี่ได้นะครับ แล้วก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของสาร CBD นะครับ หรือว่า สามารถก็เรียกว่านำไปใช้ในการพัฒนาเป็นเครื่องดื่มกัญชาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับเกษตรกรนะครับ ดังนั้นตอนนี้หลายๆหมู่บ้านนะครับ เริ่มมีการซาวเสียงจากชาวบ้านนะครับ ว่ามีใครสนใจที่จะปลูกกัญชาบ้างนะครับ ก็ทำการรวมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ไปขอ ใบอนุญาตจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ ซึ่งเมื่อเราปลูกกัญชาได้แล้วนะครับ ได้ที่เป็นส่วนที่เป็นช่อดอกหรือว่าเมล็ดเนี่ย เราก็สามารถขายให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้เลยนะครับ เพื่อนำมาพัฒนาเป็น ยานะครับ หรือว่าเป็น ก็เรียกว่าทางการแพทย์นะครับ หวังว่าข่าวนี้นะครับ คงจะเป็นข่าวดีกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Your soul.